ฮิปโปโคเคนคืออะไร คงต้องบอกว่ามันไม่ใช่ฮิปโปชนิดใหม่แต่อย่างใด แต่เจ้านี่ก็ไม่ใช่ฮิปโปธรรมดา มันเป็นมรดกลับของปาโบล เอสโกบาร์ เจ้าพ่อยาเสพติดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เป็นคนที่ได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งโคเคน เป็นอาชญากรที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ ทีนี้เห็นภาพหรือยังว่าสิ่งที่เรียกว่าฮิปโปโคเคนคืออะไร เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวของฮิปโปพวกนี้ให้ฟังกัน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ การมาถึงของฮิปโปโคเคน ฮิปโปที่ถูกเรียกว่าฮิปโปโคเคนเคยเป็นฮิปโปธรรมชาติที่ถูกนำเข้ามาในฐานะสัตว์เลี้ยงของเอสโกบาร์ซึ่งพวกมันถูกนำตัวมาในโคลอมเบียในช่วงปีพ.ศ. 2523 ซึ่งในตอนแรกพวกมันถูกนำเข้ามาทั้งหมด 4 ตัว เป็นตัวผู้ 1 ตัวและตัวเมีย 3 ตัว และเพราะเอสโกบาร์รวยมาก และยังชอบสัตว์แปลกๆ ในสวนสัตว์ส่วนตัวของเขาจึงมีตัวแปลกๆอยู่มากมาย หลังจากที่เอสโกบาร์ถูกตำรวจสังหารในปีพ.ศ. 2536 สัตว์ส่วนใหญ่ถูกส่งไปยังสวนสัตว์อื่นๆ ยกเว้นฮิปโปที่พิสูจน์ว่ามันยากมากที่จะจับและถึงจับได้ก็ยากที่จะขนย้าย พวกเขาจึงทิ้งพวกมันไว้ที่เดิม โดยคิดว่าพวกมันน่าจะตายเพราะไม่มีอาหารให้กิน แต่แล้วเจ้าหน้าที่ก็คิดผิด เพราะฮิปโปเหล่านี้ได้ออกมาข้างนอก และแหล่งน้ำแถบนั้นก็กลายเป็นสวรรค์ของฮิปโปพวกนี้ ความจริงมันทำได้ดีกว่าในถิ่นกำเนิดของพวกมันซะอีก พวกมันเริ่มผสมพันธุ์และมีลูกหลานมากขึ้น และเดินทางไปตามแม่น้ำเป็นระยะทางกว่า 160 กิโลเมตร หลายครั้งที่ฮิปโปพวกนี้เดินทางตามถนน จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุอย่างการถูกรถชนเป็นต้น 30 ปีต่อมาหลังเอสโกบาร์ตาย ประชากรของพวกมันเพิ่มเป็น 80-120 ตัว ทั้งหมดอาศัยอยู่ในโคลอมเบีย และถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์รุกรานที่น่ากลัว รัฐบาลและนักวิจัยได้คิดเรื่องที่จะจัดการพวกมันมาหลายปี ส่วนนักอนุรักษ์ก็มีความกังวลเกี่ยวกับความเสียหายทางนิเวศวิทยา ที่พวกมันทำกับลุ่มน้ำมักดาเลนาของโคลัมเบีย ส่วนกลุ่มสิทธิสัตว์ก็กังวลว่าเจ้าหน้าที่จะทำรุนแรงกับพวกมัน รัฐบาลเคยคิดจะฆ่าพวกมันทั้งหมดหรือไม่ ย้อนกลับไปปีพ.ศ. 2552 รัฐบาลโคลัมเบียตัดสินใจที่จะฆ่าพวกมันทั้งหมด แต่ก็ทำให้เกิดเสียงโวยวายจากกลุ่มผู้รักสัตว์ จนแผนนี้ไม่เคยลุล่วงเลย จนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 หลุยส์โดมิงโกทนายความชาวโคลอมเบียได้ยื่นฟ้องในนามของฮิปโป เพื่อช่วยพวกมันไม่ให้ถูกฆ่า แต่แนะนำให้มันทำหมันแทน ซึ่งเจ้าหน้าที่โคลัมเบียก็เห็นด้วย ด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผนการคุมกำเนิดขึ้น แต่เพราะการทำหมันด้วยวิธีการผ่าตัดแบบดั้งเดิมนั้นอันตรายเกินไป เพราะฮิปโปเป็นสัตว์ขนาดใหญ่และยังดุร้ายมาก จึงทำให้เจ้าหน้าที่ทำหมันได้เพียง 11 ตัว จนเมื่อต้นเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 หน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมระดับภูมิภาค ได้ประกาศความพยายามในการคุมกำเนิดประชากรฮิปโป ส่งผลให้มีฮิปโปอีก 24 ตัวได้รับการจัดการด้วยวิธีใหม่ ด้วยการยิงลูกดอกที่บรรจุยาคุมกำเนิด มันปลอดภัยและมีราคาที่ถูกกว่ามาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงทำได้เชื่องช้าอยู่ดี และแล้วอเมริกาก็เข้ามาเกี่ยว คดีฟ้องร้องเพื่อช่วยชีวิตฮิปโป ซึ่งใช้ข้อโต้แย้งในเรื่องของการใช้ยาคุมกำเนิด และข้อตกลงดังกล่าวก็ยังคงเปิดโอกาสให้มีช่องโหว่เพื่อช่วยชีวิตฮิปโปบางตัวที่ถูกฆ่า ดังนั้นกองทุนปกป้องสัตว์ของสหรัฐ จึงได้ยื่นคำร้องทางกฎหมาย ซึ่งตามกฎหมายของโคลัมเบีย อนุญาตให้สัตว์ที่ไม่ใช่มนุษย์สามารถฟ้องร้องได้ ซึ่งก็เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของพวกมันได้ แต่ไม่สามารถบังคับให้พลเมืองสหรัฐ ให้จัดทำเอกสารหรือคำให้การเพื่อสนับสนุนคดีของพวกเขาได้ อย่างไรก็ตามกฎหมายของสหรัฐอนุญาตให้พลเมืองหรือผู้ที่สนใจของโคลัมเบีย ไปที่ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐ เพื่อขอเอกสารและคำให้การ โดยอนุญาตให้กองทุนปกป้องสัตว์ของสหรัฐ ยื่นคำร้องต่อศาลแขวงสหรัฐให้รับรองโจทก์ซึ่งเป็นชุมชนของฮิปโปโปเตมัสที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำมักดาเลนาเป็นนิติบุคคลเป็นครั้งแรก สุดท้ายตามคำสั่งศาลได้ให้อำนาจฮิปโปที่จะใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย เพื่อให้เป็นบุคคลของสหรัฐอเมริกา ทีนี้เข้าใจกันหรือยังว่าฮิปโปโคเคนของเอสโคบานั้นไม่ธรรมดา อย่าว่าแต่จะฆ่าพวกมันให้หมดเลย แค่จะทำหมันพวกมันให้หมดก็ยังทำไม่ได้เลย เพราะพวกมันได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอนาคตของฮิปโปโคเคนจะเป็นเช่นไรก็ต้องติดตามกันต่อไป รู้หรือไม่อเมริกาเคยจะเลี้ยงฮิปโปเพื่อเอามากินเนื้อ แนวคิดนี้เคยถูกนำเสนอขึ้นในปีพ.ศ. 2453 ในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังประสบปัญหากับการขาดแคลนเนื้อสัตว์อย่างรุนแรง การเพิ่มขึ้นของประชากร รวมถึงพื้นที่เพาะปลูกที่รกร้าง ส่งผลให้ราคาเนื้อวัวพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากมีความต้องการที่มากขึ้น และเกษตรกรเองก็พยายามดิ้นรนเพื่อให้ทันต่อความต้องการ ในตอนนั้นระบบน้ำในรัฐทางใต้ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือทะเลสาบก็เต็มไปด้วยผักตบชวา ซึ่งเป็นสายพันธุ์รุกรานที่ถูกนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น และมันกำลังเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ จนเมื่อนักล่าสัตว์ผู้ทรงอิทธิพลสองคน คิดหาวิธีแก้ปัญหาขึ้นมาได้ พวกเขาคิดว่าควรนำฮิปโปเข้ามาและปล่อยพวกมันไปยังลุ่มน้ำทางใต้ที่ไร้ประโยชน์ ซึ่งเป็นที่ที่วัวควายไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ โดยพวกเขาอ้างว่าเนื้อฮิปโปมีรสชาติอร่อย และสัตว์เหล่านี้จะช่วยกินผักตบชวาที่อุดมสมบูรณ์ในหนองน้ำอย่างมีความสุข พวกเราก็แค่รอให้มันตัวใหญ่ หลังจากนั้นจึงเก็บเกี่ยวเนื้อของพวกมันได้โดยไม่ต้องลงทุนอะไร สมาชิกผู้แทนราษฎรแห่งลุยเซียนา โรเบิร์ต บุชทาส ได้นำเสนอแผนที่ชื่อว่าฮิปโปบิลขึ้นมาอย่างเป็นทางการ โดยหาเงินทุนได้ 250,000 ดอลลาร์ เพื่อนำเข้าฮิปโปมายังสหรัฐอเมริกา และอย่างที่พวกเขาเรียกกันว่าเบคอนวัวในทะเลสาบ จะสามารถใช้เป็นอาหารสำหรับคนอเมริกันได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่การนำเข้าฮิปโปเป็นเพียงการเริ่มต้น ตามที่บรรณาธิการของนิวยอร์กไทม์ได้รายงานเกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้ว่า ยังมีสัตว์อื่นๆ ที่อยู่ในรายการที่จะนำเข้ามาเช่น ชามารี ควายป่าแอฟริกา และสัตว์อื่นๆ อีกจำนวนมาก ซึ่งอาจถูกนำเข้ามาเพื่อการปศุสัตว์ แม้แต่แรดขาวที่อ่อนโยนก็ถูกเขียนว่ารสชาติเยี่ยม เช่นเดียวกับดิกดิก สัตว์ที่คล้ายกับกวางแต่ตัวเล็กมากๆ ซึ่งได้รับการอธิบายว่าเหมาะสมสำหรับงานเลี้ยงคริสต์มาส แม้แต่ช้าง ยีราฟ และม้าลายก็อยู่ในเมนูที่เสนอเช่นกัน โชคดีที่แนวคิดดังกล่าวหายไปในที่สุด และแทนที่จะนำเข้าสัตว์ใหม่ๆ มาสู่ภูมิทัศน์ที่มีอยู่ รัฐบาลอเมริกันเลือกที่จะปรับภูมิประเทศเพื่อรองรับสัตว์ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งถือว่าได้ผลดีในระยะยาว และแม้ตอนนี้จะมีสัตว์รุกรานอยู่มากมาย แต่คนอเมริกันก็ไม่จำเป็นต้องกินฮิปโป เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติของฮิปโปโคเคน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย